สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับพระปิดตาครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้ จริยญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ พุทธลักษณะขององค์พระนะครับ ท่านต้องจำให้แม่นๆนะครับ ความเป็นหลักเป็นเกณฑ์ความเก่าครับ ครับอายุครับเป็นผงว่านผสมครับ ว่านผสมหลายชนิดนะครับที่ท่านนำมาทำในประวัติของท่านทำนะครับ เป็น วัตถุมงคลที่ท่านนำมาผสมผสานกันในองค์พระนะครับ ท่านต้องดูพุทธลักษณะให้ออกนะครับ จำให้แม่นนะครับ สมัยก่อนคนโบราณอย่างรุ่นพวกผมนี่เขาเรียกพิมพ์ตภาพครับ พระปิดตาพิมพ์ตภาพครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับท่านต้องดูพุทธลักษณะให้แม่นนะครับ ครับ เพราะปัจจุบันนี้ไม่ธรรมดานะครับของก๊อปเลียนแบบไม่ได้หรอกครับไม่เหมือนครับ เบื้องต้นในความความหน้าผากยุบนี่ครับ นี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ อายุการสร้างของท่านประมาณร้อยกว่าปีนะครับร้อยปีร้อยกว่าปีครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับพุทธลักษณะต้องจำให้แม่นนะครับ ความเก่าครับเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับ นี่ครับท่านดูครับ ความเก่าต่างๆครับ หน้าผากยุบนะครับ รอยยุบตรงนี้ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ครับ ของนี้มันมีของเลียนแบบนะครับ ของถอดพิมพ์ครับแต่มันถอดไม่เหมือนนะครับเพราะคุกลัก พวกเนื้อผงนี่มันก๊อปยากครับพวกดินพวกผงนี่ครับก็ก๊อปยากครับ ก๊อปไม่ได้เหมือนโลหะเหรียญนะครับ พวกเหรียญนั้นอันตรายนะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ผมยังไม่พลาดพิงถึงใครนะครับ ครับ ทำอย่างไรได้อย่างนั้นครับ เราทำดีก็ได้ดีแล้วครับ คิดเองนะครับคิดให้เข้าใจด้วยกันครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ นี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ อย่างนี้ถึงจะแท้นะครับใครมีอย่างนี้ก็แท้ทุกคนครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจ ครับพิจารณาอย่างเข้าใจครับใช้สติปัญญาของท่านเองนะครับ อย่าไปฟังแต่เขาเล่านะครับ จำชื่อเสียงเรียงนามมันไม่ได้ครับ มันดูต้องดูด้วยสติและปัญญาของตัวเองครับเป็นพื้นฐานครับ หลักพื้นฐานครับ ครับ ผมให้ข้อควรสังเกตกับท่านทุกท่านด้วยความสุจริตใจนะครับ ไม่แอบแฝงครับสิ่งใดก็ไม่แอบแฝงครับ ครับไม่แอบแฝงโดยเด็ดขาดครับเอาแต่ความจริงล้วนๆครับ ที่ประสบการณ์ของชีวิตของผมมาครับ ตลอดเวลาที่ผมสะสมพระมานี่ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ องค์นี้ผมก็ได้มาหลายสิบปีแล้วนะครับ ครับ ครับแต่ไม่เคยนำมาลงครับองค์นี้ครับ ไม่เคยนำมาลงครับวันนี้คิดได้ว่าจะเอาลงต้องทำประโยชน์ให้กับสาธารณะครับ เพื่อที่คนที่เขาอยากได้ของแท้ครับเขาจะได้รู้ถึงว่าแท้อย่างไร ถ้าเขาจะได้พิจารณาได้ครับพิจารณาอย่างมีสตินะครับนี่ครับหน้าผากยุบครับพุทธลักษณะต้องจำโดยรวมนะครับ พิมพ์ทรงครับความเก่าครับ ความเก่ามันทำไม่ได้หรอกครับ อายุคนร้อยกว่าปีกับเด็กอายุสิบแปดเนี่ยมันคนละเรื่องคนละราวครับ ท่านชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับผมจะหมุนให้ท่านดูรอบๆนะครับ นี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ครับยุคแรกๆครับ เป็นเนื้อผสมครับคลุกลักผสมครับ ครับกดลงครับเป็นเบ้าประกบนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับหน้าผากต้องยุบอย่างนี้นะครับธรรมชาติดูให้ได้นะครับ เพราะของเลียนแบบก็มีหลายแบบครับแต่มันอายุมันไม่ได้ครับ พิมพ์ก็ไม่ได้ครับ พระเนื้อผงมันก๊อปไม่ได้ครับก๊อปยากครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับปั้นเองก็ไม่ได้ครับมันปั้นขึ้นมายังไงก็ไม่เหมือนครับ ครับดูรู้ครับ คนอายุมากอย่างผมเนี่ยผมดูรู้ครับว่าสิ่งไหนเป็นได้หรือไม่ได้ครับ อาศัยประสบการณ์ครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับหมุนให้ท่านดูครับรอบๆเลยครับ ท่านชมอย่างมีสติและ พิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ ใช้สติและปัญญาของการพิจารณาของท่านเองนะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นไม่ใช่หรือไม่ ครับ พิจารณาด้วยครับผมไม่ได้ให้ทุกคนเชื่อผมนะครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ คนฟังคลิปนี้อยู่บางคนเขาก็ไม่ชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบไปดูคลิปอื่นนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมนะครับ ครับคุณมีสิทธิ์คอมเมนต์ได้ครับแต่คุณต้องเอาความจริงมาลงคุณไม่ต้องคอมเมนต์เอาความจริงเอาของจริงมาลงเลยครับอย่างผมนี่ครับ ทำอย่างผมนี่ครับ ท่านถึงจะเป็นคนจริงครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับ เรามาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังครับ ท่านต้องจำพุทธลักษณะขององค์พระให้แม่นนะครับล่ำใหญ่หนานะครับ พระเนี่ยครับ ไม่หลอบนะครับไม่กลมกลมกลมดิ้งดิ้งนะครับ นะดูและชมอย่างเข้าใจครับนะครับรอยยุบย่นย่อเห็นไหมครับ ในเส้นแยกของเขาเนี่ยนะครับความร้อยความปีความเก่าครับ พวกไข่ฝุ่นต่างๆพวกโมเลกุลต่างๆมันก็ลงไปแล้วครับในซอกในมุมครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ความเก่าเป็นหลักเป็นเกณฑ์ครับพิมพ์ครับ เขาเรียกพิมพ์ตะภาพน้ำครับตะภาพครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมให้ท่านดูอย่างรอบๆเลยครับ ให้ท่านรู้ครับภาพผมอยู่ครับอยู่ใกล้ๆกล้องครับ ให้ท่านพิจารณาครับการยุบย่นครับ มวลสารเวลามันแห้งตัวมันก็ยุบใครยุบมันแล้วครับแยกตัวครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับนี่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ องค์นี้ครับอย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ไม่ใช่แท้องค์เดียวที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจและ ทำความเข้าใจด้วยกันครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับ ถ้าไม่ใช่ให้ท่านปล่อยวางไว้ครับ ครับดูและชมครับ นี่ครับผมจะให้พาท่านไปชมด้านข้างนะครับ ครับ นี่ครับเบ้าประกบอย่างไรครับนี่ครับ เราจะเข็บประกบครับจะไม่เป็นแนวติ่งแนวตรงแนวดิ่งนะครับ ดูครับดูให้เขาชมอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับความเก่าเขามีไหมครับท่านต้องพิจารณาเองด้วยครับ นี่ครับ ความเก่าครับ ความเก่ามาโปะมันไม่อยู่หรอกครับ นี่มันอยู่ครับอยู่ด้วยกันนะครับ ฝุ่นต่างๆใครต่างๆโมเลกุลต่างๆมันอยู่ด้วยกันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วครับ ดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจครับ ครับนี่ครับเราจะเข็บครับผมให้ท่านดูครับ ดูแล้วเข้าใจทำความเข้าใจให้ให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ สอด ดูพิจารณาครับว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับถ้าไม่ใช่ปล่อยวางไว้ครับ ครับ มาชมด้านล่างกันครับ นี่ครับ การยุบย่นย่อเนี่ยครับ เห็นไหมครับความระแหงครับ ท่านดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับ ครับอย่างนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าจะเรียบกว่านี้ก็นิดหน่อยนะครับไม่ถึงขนาดเรียบตึงนะครับ ไม่ใช่พิมพ์กดในบล็อกของเขาทำขึ้นมาเองนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจนะครับ ชมและฟัง พิจารณาอย่างเข้าใจครับพิจารณาอย่างมีสติครับ ก่อนจ่ายสตางค์นะครับดูครับดูดีๆครับอย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ ครับเราจะไม่สร้าง สตอรี่ในทางที่ผิดโดยเด็ดขาดครับ เราจะพูดแต่ความจริงเท่านั้นครับ แล้วเอาประสบการณ์ที่เรามีอยู่ครับมาให้ท่านดูครับให้ท่านช่วยพิจารณากับผมด้วยนะครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาสะสมตามกันนะครับดูครับดูให้ไม่แม่นครับอย่าฟังคำเล่าของผมนะครับ ฟังอย่างมีสตินะครับจำอย่าง ใช้ปัญญาครับ ดูนี่ครับความยุบย่นย่อนะครับมันระแหงครับ ส่วนผสมของ สิ่งต่างๆของว่าน และ คุกลักต่างๆเนี่ยมันเวลามัน มัน แห้งมันก็เหี่ยวยุบย่นยุบยุบย่นย่อครับ ตามพุทธลักษณะธรรมชาติของ ความชื้นครับ ครับความชื้นมันหมดไปมันก็ความแห้งก็ระแหงแล้วครับดูนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมด้านหน้าต่อครับ องค์นี้ครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ คนแก่อย่างผมสมัยก่อนเขาเรียกพิมพ์ตภาพครับ พระปิดตาพิมพ์ตภาพครับแต่ความจริงมันก็เป็นความจริงแหละครับ คนโบราณก็เริ่มไปตามอย่างนั้นนะครับ ผมสะสมมาสมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่แพงมากครับ แต่ปัจจุบันเป็นของไม่มีจึงมีของก๊อปครับ ครับจึงมีของก๊อปเกิดขึ้นครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจและชมอย่างเข้าใจครับ พิจารณาอย่างเข้าใจนะครับ พระผมชอบอยู่ใกล้ๆกล้องให้ท่านชมนะครับ ให้ท่านชมครับและพิจารณาได้ครับ ครับ คนที่เขาเป็นเขามีนะครับ ครับ คนที่เขาเป็นเขามีครับ จะเขาจะพูดความจริงหรือไม่ครับ ท่านต้องใช้วิริยะในการพิจารณาครับ ครับ ใช้สติและปัญญาในการพิจารณาครับ ครับ ใครพูดจริงพูดเท็จท่านก็จำเอาเองนะครับ ครับ ฟังเอาเองครับ ฟังอย่างมีสติและปัญญาครับ คิดไปด้วยกันครับ ครับ คิดไปด้วยกันครับ ใช้ปัญญาในการพิจารณากันไปด้วยกันครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั้นใช่หรือไม่ นี่ครับ อย่างนี้ของใครก็แท้นะครับ ไม่ใช่จะพบเจอง่ายๆนะครับ อย่างนี้ครับ ไม่ใช่พบเจอง่ายๆนะครับ วันนี้ผมจึงเอามาลงให้ท่านชมครับ ท่านอยากชมของจริงก็มาเชิญนะครับ ของจริงนี่มีอยู่นะครับ อยู่ในผมครับ อยู่ตึกแดงครับ เขตบางซื่อครับ จังชั่น บางซื่อจังชั่นครับ ตึกแดงครับ เขตจตุจักรครับ มาชมนะครับ เปิดทุกวันครับ ต่อไปครับ เดือนเมษาครับ จะเปิดทุกวันครับ เริ่มต้นเดือนเมษาครับ จะเปิดทุกวันครับ วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนี่อาจจะสายหน่อยครับ แต่วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นี่เช้าครับ ตามเวลาเปิดห้างครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ มาชมได้นะครับ ของจริงมีครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจและดูอย่างเข้าใจนะครับ อยากจะดูองค์จริงก็เชิญนะครับ ที่ตึกแดงครับ เขตบางซื่อครับ บางเขตจตุจักรครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ดูไปด้วยกัน พิจารณาไปด้วยกันครับ แท้อย่างไร ไม่แท้อย่างไร ท่านต้องดูเองครับ ครับ ผมให้ความคิดเห็นข้อควรสังเกตชัดเจนอย่างนี้แล้วท่านต้องพิจารณาเองนะครับ ครับ สวยไหมครับ ใช่ไหมครับ คมไหมครับ ชัดไหมครับ สวยคมชัดใช่กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลงครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ